คอยส่งเขามันซ้ำมื้อ
ไปผู้เดียวผู้ที่จะไปได้
หมา
ไปส่งข่าวอีกบ่พี่
เออจุดธูปบอกข้างในเอิ้นมากินเออ
เถียงเขาได้ว่านี่นี่
เออ
ใช่
โอ้ยบ่กล้าไปบอกแล้ว
บ่กล้าดอกเฮาบ่กล้าดอกมีแต่แนมเอาแหละ
ได้ได้คันบกร้อนเขา
แต่บ่กองร้อนก็เจ้าพุ่นแหล้ว
ไปได้ยะ
ลุงเสียงโทรบอกพ่อบ้านเพิ่นแล้วบ่
มันบ่รู้จักเบอร์มันบอก ลุงอยู่ได้โทรประสาน
เอ
นำเขา
อ
ก็ประสานหาหมู่เป็นได้ลงมา
อ่า
เป็ดหันลงมาหันบ่เว้ายาวนะมัน
โทรบอก ลุงโทรบอก ให้อันคณะบ้านเพิ่นฮู้เลยแหละพี่น้องเนาะ
ตีลั่นตีด้วย
สบายดีพี่น้องเอ้ย สุหมองสุบอลพี่น้อง
เสียงตีนี่ตีมันเป็นตาญาติเนาะ
เออ
ตีไม้ตีตอกต่ำต่ำ
ญาติไม่เห็น
คันว่าบ้ามาดีๆมาน่ะเออยังว่าสังเกตแน่มันก็ยังใครได้นี่
เอออันนี้พัดใช้ความรุนแรงโลด
อืมใส่ข้อมูลแห้งมันมีกับไพ่ในมืออีก
มีกับไฟอีกพี่น้องเอ้ย
เยอะ
มานอนสูบยาควนตัวตัวข่อยซองมันข่อยบ่กล้าออกมาบอกในตู้มันข่อยย้าน
คืนนกจูดนั่น
มันก็ย่านเพิ่นจะชุบเพิ่นบ่จัก
โอ้ยมันกลางคืนมันแล้วมันรักษายากเนาะมันบ่เห็นเด้กลางคืน
ข้อยก็เพี้ยนขึ้นทางนั้นเขาก็ห้องบอกได้ได้ที่ว่ามันอยู่ในตู้
ชมเรื่อง
เจ้าย่าง
แตก
หังดาของเครื่องหมู่เจ้า
ไปในนี้ อันย่างปานนี้แหละ
จึงหามัน
เห็นแล้วก็นอนอยู่นะฮะ
กลางคืนนี่
อื
บ่จักไปหันไปนี่ว่ามันมันจะ
ม เจ้าบ่ย้านบ่ซะแม่
มันลอยเขาทั้งหลังมันเสร็จจังไดต้มเขาทั้งหลังเวน
จะเอากระตุกพาเข่าเมื่อเมียกลัวมันไป
เฮ้ย
แนมไปก็นอนอยู่แหละกระเทินไปแล้วก็ไปเลย
แต่ว่าตอนนี้ ลุงเพิ่นโทรบอก อ่าคณะบ้านเพิ่นแล้วแหละพี่น้องเนาะเจ้าหน่อยเพิ่นมาเบิ่งดอก
คันเฮาไปแล้วก็เฮ็ดคือเก่านี่ มันบ่อยู่ดอกคันเฮาไปนี่ก็มันก็จะย้ายไปทางใหม่อีก
น่ะเสียงปังๆอยู่
นะ
เซ็ดเถียงหญ้าหงบ่ได้หยัง
นั่นแหละจะ ไปบอก
ฮะ
น่ะ
โทรบอกพระเจ้าเถียงกันจังติมีเบอร์อยู่บ่
เนาะ
โอ้โห
ใช้เบอร์ตั้งโตะจะได้คือว่าเบอร์
เถียงแล้วสิหมุน
เบอร์ลุงไสมีอยู่นะใช้
ยืนดูแล้วเลยจ้า
อืม
ตั้งโตะอันไหน
มึงอย่าเราบ่มีบ่
หญ้าดอนจักอยู่ไสบัดนี้
โทรบอกมึงดู
ร้อนจะไปทางไหน
โทรบอกเจ้าของเถียงเรามา เนาะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเอาโทรศัพท์ก่อนพี่น้องเอ้ย
เอาเจ้าของเถียงมาประสานแต่ว่าตีตบ จะได้กูหัวจะได้กูหัวไปจักไล่สิออก
เอาลุงเดี๋ยวลุงเว้าน้ำลุงไสนี่ จะได้ละครับ โทรบอกเจ้าของเถียงไว้ก่อนพี่น้องตอนนี้
ยันดำหน้ามาจากรับโทรศัพท์ โลลงสาย บางทีบ้ามามั่งเทียงอยู่ในบ้านนี่มันสมุนมาเลยเนี่ยนี่นะ เขามาเบิ่งเด้อกันยังบ่อยากเฮ็ดใหม่นะ
ให้บอก
พี่บ้ามามั่งเทียงเจ้าอยู่ด้วยนี่นะ
ให้บอกพวกกันนั่นแน่มา
เทียงนั่นนี่แล้วนี่น้องนี่แหละ มาจักแล้วเนาะ
สุคอยแตกตื่นกันอยู่นี่
เออนี่ทำก็บ่ได้นี่นะ
ตีตึมๆอยู่สิลุง
เบิ่งมันตีต่ำๆต่ำๆอยู่น่ะเทียง
เหมือนหัวจะมุ่นหมดแล้วบ่สิ
ให้บอกพวกพ่อบ้านเขาแน่ว่านี่
เออ บอกพ่อบ้านมึงดู
ไอ้เป็ดกับน้ำทุกหักเรา
บอกพ่อบ้านมึงจักเบอร์พ่อบ้านบ่ ผู้เดียวแหละ บ่ได้นุ่งเสื้ออีกได
มีหมาอีกตัวหนึง
มีกระไฟอีกได้ในมือนั่นน่ะ
อืมมีอาวุธ
ไฟก็มีหมาก็มี
มีกระไฟอีกได้ในมือ
มีอาวุธไล่แรงอีก
มันน่ะตีต่ำๆต่ำๆในเทียงเจ้าน่ะ ว้ายจักแล้วเขาบ่จักได้ตัวนี้นะบ่จักเบอร์เขาเจ้าได้
ให้เจ้าไปอันนั้นบอกเขาเจ้า
เจ้าแหล้วบอกเจ้าผู้เป็นเจ้าของเทียงนี่นะ
เจ้าแน่ เทียงกันแล้วโดยลุง
เออ เออเออลงมาเบิ่งเฮ้ย มันจะได้เฮ็ดใหม่นะบ่แม่นหยังดอก
มีกระไพ่พ่อม
มันมีกับไฟผมได้ฮะ
โทรบอกเจ้าของเทียงเพิ่นพี่น้องเอ้ยตอนนี้ ชุลมุนกันพี่น้องเนาะตอนนี้ รุ่นกันไปพี่น้องเอ้ย ไปเฮาสิพาไปเบิ่งอยู่เทียงเฮาบ่กล้าลงใกล้พี่น้องเอ้ยเสียงต่ำๆอยู่นี่ อีหลีเว้าตามชื่อเฮาบ่กล้าเด้ โอ้ย เฮาย้านพี่น้องเอ้ย เฮามีแต่ คอยเบิ่งอยู่ไกลๆพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้ เพิ่นไปพัวพันทางเจ้าหน้าที่เนาะเจ้าของเทียงเพิ่นโทรบอกเลยพี่น้องตอนนี้ เสียงปังปังปังอยู่พุ่นแหละ อยู่เทียงพุ่นแหละพี่น้องเนาะ ตูบเพื่องเฮาอยู่พุ่นนี่เบิ่งเฮาซูมขอให้เบิ่ง นี่อยู่เทียงหลังนี่แหละนี่ นี่อยู่เทียงหลังนี่พี่น้อง ตอนนั้นอยู่น้ำมองคอกยาวๆนั่นแหละ เดี๋ยวคอกขี้เมียงสีแดงๆนะ เห็นอยู่แถวนั่นแหละตอนนะ
หยังมันคืออยู่ไกลแท้
สงสัยขึ้นเทียงตอนนี้ ตอนวังใดหันได้ยินเสียงปังปังปังอยู่ก็เลยโทรบอกเจ้าของเทียงเพิ่นยัน ยันจูดเทียงพี่น้องเอ้ยว่าง่ายซะ เห็น มีกระไฟในมือ บัดทั้งนี้ผัดเป็นอันเฮานี่นี่ อันนี้เป็นคอกเฟืองเฮาพี่น้องนี่ มันอยู่ใกล้ เฮาย่านพี่น้องเอ้ยย่านไปเฮ็ดกับเฟืองเฮางัวเฮาบ่ได้กินพอดี ไปขีดไฟใส่หัน ชิบหายพอดีพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวถ้าถ้าเจ้าของเทียงเพิ่นมาซะก่อนพี่น้องเนาะ ถ้าเพิ่นชวนเฮาลงเฮาก็จะสิลงคันเฮาบ่เพิ่นบ่ชวนลงเฮาก็บ่กล้าลงไปใกล้เด้เฮาคัน ไปผู้หนึงผู้เดียวย่านพี่น้องเอ้ยเนาะ อันตรายพี่น้องเอ้ยจักเพิ่นสิมาแบบใด เฮาบ่ฮู้ใจเด้
คือบ่ไปถ่ายทางพู้
ว้ายบ่ไปใกล้ก็บ่กล้าไปใกล้เลย ไปไปไปถ้าเจ้าของเทียงเพิ่นมา เห็นย่างไปย่างมาตีไม้ต่ำต่ำต่ำเห็นบ่ตอนนั้นคลิปก่อนนะครับพี่น้องเอ้ย เห็นจับไม้ตีต่ำต่ำอยู่แถวน่ะ เห็นจับไม้สาวอยู่ข้างตูบฮะนะ บุกมาว่ามานอนอยู่ตูบเฮาโว้ย
เฮาหมาย
บ่เคยเห็นพี่น้องเอ้ย
เฮาหมายถึงว่าเจ้าไปถ่าย
เฮาได้ยินแต่เขาเจ้าเว้าแต่ว่าอัน เฮาบ่เห็นตัวจริงแนวนี้แนวนี้ เห็นเขาเจ้าเว้าแต่หลายปีก่อนเนาะเห็นกับพี่บ้ามาอยู่แถวนี้ว่าซั่นซะ
อ้าวคันว่าขึ้นเถียงเจ้าคือบ่ไปถ่าย
แต่ว่าเฮาก็บ่ได้เห็นเป็นตัวจริงได้ยินแต่เขาเจ้าเว้าให้ฟังอันนี้เห็นตัวจริงเลย โอ้ใจสั่นพี่น้องเอ้ยย่าน เดี๋ยวรอเจ้าของเถียงเพิ่นมาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ให้เพิ่นไปประสานงานกับกองร้อนป้องกันผู้ใหญ่บ้าน ลุงเพิ่นก็โทรไปบอกเลยครับคือยังบ่ทันเห็นมาให้เจ้าของเถียงเพิ่นไปอันนั้นอีกทีเพราะว่าเฮาก็บ่มีเบอร์พี่น้องเอ้ยบ่มีเบอร์ผู้ใหญ่บ้านเนาะ คอยติดตามสถานการณ์พี่น้องเอ้ยยันไปลักจูดเฟืองบ่แม่นหยังดอก
ห่วยคนบอกใหญ่ได้นุ่งไปชงกระโชงบริเวณเสือ
ปลากระโต
มีม้าตัวหนึ่ง ลบไปลบมาจะมานอนอยู่แท้ตูบพ่อบักดาเนี่ยที่เกรงนี่
โทรบอกลุงพี่น้องเอ้ย
มาถามหาก่อยตานอยู่ไสเพิ่นว่า
มาถามหาตาอยู่ไทยมาถามถามจะมา
ไปแล้วเพิ่นอันอิหยังก็ซ้อซั่นบ่อิหยังก็
ไปหาโรงพยาบาลผัดเทนบ่มอเก่าเหาะเขาบอกจักแล้วเห็น
เพิ่นเก้ายอด เก้ายอดอยู่ไสเพิ่นว่าเก้ายอดอยู่ไส
มาเรีย ตีพดไม้พดตอกแถวหัวแถวห้าวพระอีน้อยแถวมัน
ถามหาเก้ายอดก็ถาม
ไปแต่ย่านเลยแหละ
<laughs> เนี่ยสิหาเก้ายอด
บ่บอกพ่อบ้านเขามาเบิ่งเด้อ
ถามมาตาลเจ้าคือบอกว่าความอันต้นตาลอยู่ไส
ห่วย
บ่เห็นข้าราชนี้บนมีแต่บักดานะมันลบไปลบมาบักดาถ่ายรูปเอา
สิบอกหยัง กูก็ยะ
ถ่ายรูปเอาร้องเพลงตรงนี้ กายพุดไปพุดมาลงไปอยู่เพียงก็เชียงตีหัวตีห้าง
เฮาถามจักเพิ่นว่าแนวใดมาแต่ภูแต่ผาใช่บ่อิหยังเพิ่นเว้านะ
เป๊ะเขาบอกเป๊ะก็ลงมาเบิ่ง ขึ้นไป
เจ้า
โทร
เป็น
ถามคือ
บอกลุงพี่น้องเอ้ย
ตาญาติ
ได้ยินว่า
ลุงเชียงโทรบอกพ่ออีกคืนค่ะว่าเบิ่งเด้อ
เมื่อหน้าเมื่อหน้า
อืม
กันอยากได้เทียงไรหลังว่าจะ อย่ามันฉูดเทียงดอก
ทางมามันก็คือบ่เห็นแหละเนาะ
จังว่ามาก็บ่เห็นแล่น
เราจะเบิ่งนั่นที่ที่เห็นบ่มามันแหละ
เจ้าของเถียงมาแล้วพี่น้อง
ไปเบิ่งเด้ออยู่เที่ยงผู้
พี่น้อง
หักบ่เห็นแล้วเนี่ยจักสิอยู่เทิงบ่หรือสิไปทางไหนเนี่ยนี่น่ะ
ของได้เสียงตับติ้มตับติ้มอยู่แถวอันนั้นน่ะ
เสียงบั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 งอยู่นี่น่ะ
แล้วไปแล้ว
มันบ่เห็นเนี่ยนี่น่ะ ยันอยู่เขายันอยู่เทิงเนี่ยคันเห็นคันไปเนี่ยเห็นทางนี้ก็เห็นทางนี้ก็สิเห็นหา
อยู่เทิงเทียงนะ
เออยันยันอยู่เทิงเถียง บ่ซั่นก็คันว่าไปแล้วมันสิลง
ไปทางไหนบ้าง
ฮะ
มันลงไปทางไหน บ่ท่านเห็นไปเป็นบ่
บ่ทันเห็นไปนะเนี่ยนี่นะ จักมันยังอยู่บ่หรือรถในของมาซ้อมหน่อยหนึ่งมาซ้อมอะนะบัดไปทะเลาะกัน
ยังบ่เห็น สู่เฮาเที่ยวจอบเอาอะนะ ไป
เที่ยวจอบเอาน่ะนะ
เสียงปักปิ้งปักปิ้งอยู่เฮาจะว่าโทรบอกเจ้านะ
มันเข้าหัวเราแล้วมันหลอกบ่ได้มันตีหัวบ่วะ
มาแต่หึงแล้ว
โอ้ย
โว้ยจะเฮิงๆเลยมันเวียนเที่ยวตูบค่อยนี่
ที่นอนในตู้บ่ได้น่ะมันมันปบ
เออ
เว้าพงพงเพ่งอยู่
ข่อย
ทางว่าจะอยู่
คนใช้กาวะ
ลงตะบ้านนี่
จากถ้าลุงเชียงถามแล้วมันปบมันบ่ทันว่าแนวใด
ยิงกันป้ายอัน มายิงเที่ยวยิงป้ายมาแวงนั่นบ่จัก คนที่เตี้ยๆได้
ผู้ชายได
เออผู้ชายคนที่อยากที่อยากเตี้ยๆ
บ่ได้นุ่งเสื้อ
บ่ได้จีเตี้ยปานใดแต่สูงกว่าข่อยอีก
คอยว่าบ่คอม
สูงยาว
หมอนั่นน่ะย่างไปตามทางดำนะป้ายนี่
ยิงรถ
ยิงรถไฟให้ให้ยิง
โอ้ ไปไปไปลุงเว้ย
มีมาดำตัวหนึ่งไปนำ
ข่อยในย่านไปเฮ็ดกองเพื่องข่อยแล้วข่อย
กับไพ่ก็มีในมือเนาะ
อืมมีกระไพอีก พูดละ
ที่มันนอนเรียนสายเงิน
นาตู้เพราะนั่นลุง นอนนาตู้เพราะนั่นเราร้องรำทำเพลงหัวชูเฮาลี่อยู่ไหนอยู่แล้วย่าน โอ้ย
มันปุ๊บคอยเลยจะไปลงมาเทียงจน
บ่เคยพอเคยเห็น มันปบลูกเสียงแล้วก็ลงไปนี่ ตะกี้ลูกเสียงบ่มาหัวคอยก็บ่กล้าออกไปชูแล้วคอยย่าน บ่กล้าออกไปว่าได้ไดแล้ว
ไปแล้วปะจ๊ะ
ไปอยู่เถียงนะ
หึควักไปผู้ใด
ได้เฮ้ย
แสดงว่าไปฮอดพูดแล้ว พูดไอ้ภาพห้องอยู่พูดพี่น้องอยู่โน่นเด้อพูด พูดพูดอยู่โน่นเด้อพูดพี่น้องพูด เมื่อกี้นี่อยู่นี่แหละนี่เสียงปังปังอยู่ ห่วยว่ะ มัน อยู่พี่ว่าซัด สถานการณ์บ่ดีได้เช็คเบิ่งดูลุงยังบ่ได้เสียหายบ่ในเถียงนะ ได้ยินเสียงตีหัวตีห้าวอยู่แถวมื้อนี้ ขนาดอยู่เทิงผมยังได้ยินพี่น้องเอ้ย โอ้ชุเฮาอยู่เทิงผม ยินเสียงปังปัง เสกบ่ดูมันบ่ได้ทับไหทับมาหยังบ่โอ้พี่ กระตุกก็ยังอยู่พี่
ไปทางไหนกันเนาะ
คือเช็คบ่ดูลุงยังบ่ได้แตกบ่พูดพูดไปพูดแล้ว
ฮะ
ไอ้ภาพห้องไปฮอดพูดแล้วฮอดหน้าไอ้ภาพแล้ว โอ้โห ขึ้นไปทางพูดเลย เฮาเลี้ยวมาตอนนั้นมานี้เที่ยวมานอนอยู่เตียงแล้วก็ย่างไปกอไผ่เจ้าหัน
ไปกลับมาอีก
ไม่เนี่ยตีต่ำต่ำต่ำแถวหัวเฮาเนี่ย เบิ่งเสกเบิ่งเตียงไปก่อน
น้ำน้ำบึงมันเปล่าไฉ
อย่ามันขีดกับไฟใช้เทียงหันดอก นี่เสียมก็คือถอดลงมาพี่ อยู่นี่ อาละวาดไปทั่วที่พี่น้องเอ้ยโอ้ยย่านเด้ เคยพอเคยเห็น ทำบ่หลายคนทำบ่มาสำเร็จนี่เฮาย่าน พูดเท่าเอ้ยฮอดพูดเลย ฮะ ผู้เดียว ตีหัวเขาแถวมูนี่ ย่างไปห้องกับไผ่แล้วก็โง่มานี่แถวนี่แหละ เสียงเอาไม้ตีต่ำต่ำต่ำ พูดเพิ่นห้องกันไปพูดเลย ไปไป
เอิ้นลกหญ้าน้ำโอ้ยมีคนมาลกหญ้าซอยแล้วก็ยังบ่เอิ้นนำเนาะ
ไปทางไหนอะภาค
เพิ่งเติบบ่อยู่เตียงอ่ะ
น่ะ
โทรหาเจ้าก็มันบ่ทันได้ไปเนาะ
พออยู่นะของงานหันอันกำลังอันเอากระตุกลงแต่รถ
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย
อัน
แมน
บ่ช่วยได้
เจ้าบอกพี่บ้าอันพอว่าอันเลาะอยู่แค่ปักท้องเลยมันเคยลงมาทางนี้กับมันก็มา
บ่แม่นนะ
มาทางเฮามันบ่ต้องเชื่อกันนี่หมดน่ะ
เออคนจะจ้อยสูงๆไหน
คนเออหมอน่ะคนจากที่อยากเตี้ยๆหึจะคึกจักน้อยหมอน่ะ
บ่ได้เตี้ยไหน บ่บ่อันนี้สูง คนสูงพร้อม
คนคนที่จะว่างเขาว่าหมอนั่นน่ะ
คนระดับครบ
ไปแล้วพี่น้องเอ้ยไปแล้ว
คนทั้ง
มันกลับไปอีก
แนมหันแนมนี่
เออ
แล้วก็สัตว์ร้องเพลงอากาศสัตว์เพิ่นพุ่นแหละเอาเลยเฮาอ่ะ
เฮาเห็นทีแรกนั่นลงมาฮอดกอไผ่แล้วได
เถียงกันอยู่ว่าไผเด้บักอาจบ่จักนำสู่ว่ะทางนี้ว่านะ
ลงมาฮอดกอไผ่ก้นพายเจ้านี่พี่ มันละกลับขึ้นอีก กลับไปเทียงเจ้านะเลยได้ยินเสียงปังปังปังตีอีหยังนะ
แล้วเฮาก็สิว่าบักอาจนี่บ่เห็นแบกจกอยู่ว่างนะจักได้จกแล้วใช้เล่นแบกลงไปลงมา
จุพ่อใหญ่ได้เสียงนั่นแหละ
เออ
โอ้ยเฉพาะตัวนั้นแหละตีปังๆนั่น
เออ
เออได้โจกไดเออบักอาจมันรอดำนะว่านะ
เออ โอ้ พูน พูน
พวกเขาไก่มันเยอะ
<laughs> กระโปรงน้ำไก่เพิ่นหั่นน่ะหมุนทุบ
ไก่หันเอาเขาแล้วว่าไก่น่ะ
ไกลในใจ
ไก่ในเทียงนี่แหละ
ยังมันจับอะไรเด้อ
ยันวะ
เอาเลยเฮาว่าย่างน่ะแล้วตะบิดช่องนั่นนี่ไหนเอาก่อนที่ว่าร้อนเออมันร้อนหุ่นหัวบักอาจมันร้อนหุ่นหัวว่านะ
อ่ะ อ่ะคือคนรอดน้ำหน้าอีหลีนี่
อยู่ห้องอยู่ว่างก็สะเบงนั่นเนาะ
เออมันนั่ง
เออ
ก็ถือโจกกันย่าง
อ่ะ
แล้วเข้าไปหันบาดนี่
อ่ะ
เฮาก็เชียงปังปังโดนเติบเลยพี่ขึ้นมาฮอดนี่แล้วแล่นแล่นมาฮอดนี่ก็หยุดจึ๊กอีก
อ่ะ
แล้วเห็นที่เฮาแล้วก็แนมหันแนมนี่แล้วก็ซัดลงไปสีได้บาดนี่
โอ
หมาดำมันก็แล่นน้ำก้นต้องแตงต้องแตง
้ อืมหมาดำ
ดำบักตาลดอก
อ่า
เออ
มันได้ไรหนอ
อ่ะ
อันดามันนอนอยู่ตู้มันเยอะมันอยู่ในหันบ่ตะบิดน่ะ
นะเตียงเจ้าน่ะรถเตียงมองเข้าเพื่องนะ
เขาเข้าใจว่ามัน
บ่อันอยู่บ้านหั่นนะ
ตู้คอยเข้มเฮือนนั่นแหล้ว
มันอยู่แถวน่ะ
อยู่ในนางนะหั่นน่ะรถสูบยาอยู่ข่อยข่อยก็ลี่อยู่ในเฮือนมันแล้วข่อยย่านบ่มีผู้ใดแถวน่ะเฮ้ย
โอ้ยที่ออกมาหาบ่
เว้ย
บ่เนาะ
บาดนี้เห็นลุงเสียงมาข่อยเลยเอ้ยเลยเอิ้นลุงเสียงมาถามมึงดูลุงเสียงวะไหนๆก็แทบไปไหนๆมาไหนๆนี่
เขาอันพอดอนพอยังกับบ่
ลุงดอนกับโบอยู่
เออ
มาถามหาเก้ายอดว้ายบ่มีแล้วมีแต่สิบ
มาข่อยปบเด้อข่อยยะ
ทางนั้นก็
ถามหาเก้ายอด
โอ้
มาแต่ทางใดเฮ้ย